สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณป้าดีใจมากฝันเป็นจริงถูกรางวัลที่หนึ่งออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยผลการออกรางวัลมีดังนี้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลละหกล้านบาทเลขที่ออกหกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งรางวัลเลขหน้าสามตัวสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทเลขที่ออกศูนย์ห้าสี่และศูนย์ศูนย์เจ็ดรางวัลเลขท้ายสามตัวสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทเลขที่ออกสี่สี่เจ็ดและหกหกแปดรางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลละ สองพัน บาทเลขที่ออกหนึ่งเจ็ดล่าสุดมีรายงานว่า เฟซบุ๊ก เพจทันข่าวสุโขทัยได้เผยว่ามีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งโดยระบุว่ายินดีกับผู้โชคดีแม่ค้าลอตเตอรี่หน้าโลตัสอำเภอบ้านด่านลานหอยด้วยนะครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองใบรับเงินสิบสองล้านบาทท่ามกลางชาวโซเชียลที่เข้ามาแสดงความยินดีกันมากมายอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งรับสิบสองล้านบาทด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ